เล่น offlane อะไม่รู้อะไม่รู้แหละจะเล่น offlane อะ อ้าวไม่เลือกกันเหรอ เซตสวยจังครับหมดเยอะไหมเนี่ย เซตนี้เอามาจากไหนวะจำไม่ได้แล้วเซตนี้เหมือนของ Dota Plus ปะ ถ้าจำไม่ผิด มา ปักหน้ามิดสลาแครี่ คุณวินเทอร์ ลาก่อย magnus นี่มันพระพิฆเนศชัดๆไปก่อนนะก่อยปณินีหลักต่อได้เลยครับสปริงเกมเมอร์
By the gleam of my horn.
มา วันนี้เราจะเต็มที่กับ magnus
They cannot hide.
ลาก่อนไม่เข้าดิสเหรอลืมแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บดูแล้วเข้า
Horn calls to horn.
magnus ฉาดดีไหมเนี่ยเอาจริงผมว่าจะลองด้วยถ้าได้ลองนะถ้าได้ลองนะ
Our foes shall crumble. Point taken.
Nice มาดีมาดีแล้วจ้า sniper เนี่ยมันแชปเนลมั่วจะได้นะ
Make way.
Why are you running? Why are you running?
Gleam of my... I am under attack.
มันแชปเนลอะไรของมันเนี่ย แบบมันลนแล้วมันก็แชปเนล มั่วไปหมดเลยอะแต่ก็ดีนะ
A taste of my power. They cannot. Attack! The thunder of
สไนมันก็ไล่ยิงมันเกินฮะ ดีเลยมากจะกิโลปิงมา โอ้โหจังหวะเมื่อกี้สวยแล้วนะเอาจริง Invoker แม่ง warp มาตัดแบบ Invoker แม่ง MVP อะเมื่อกี้ผมว่าสวยจะจัดเลยอะ เบนเดี๋ยวจับนะ เบนจับเบนจับเบนจับ Nice เออ มาแล้วมาแล้ว RP coming RP coming มาตีไปตีไป ไอ้เชี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ What คือกูไล่ช้าไปใช่ไหม อีกรอบก็ได้มาอีกรอบมา เอาลืมลากเอาเอ็นกรรมมัวแต่เดิน ไม่สวยเลยว่ะอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้จะ skewer แต่ว่าไม่เห็นไม่เจอตัว ตายหมดเลย เมื่อกี้ RP ได้แล้วแต่จะ skewer แล้วแบบไอ้ misclick อะ โอ้โหอย่างเศร้าเลย อย่างเศร้าอะ โหแต่ช็อตแรกนี่แบบช็อตแรกนี่คือแบบไม่ไหวว่ะเอาจริงช็อตแรกลาเวทอะ โหบิงแล้วว่ะ ถอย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  เฮ้ยสวยได้ Invoke สวยอยู่ ได้ถึงจะดูกากๆหน่อย ทำไมคนนี้สดจังเนี่ย โอ้ดูครับจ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 บเฮ้ยไม่แตกว่ะ โอ้ให้คุ้งกากจัง
哎，队友呢？
By the gleam of my horn.
โอ้ย สวย
They cannot not with time. Stand aside.
ได้แล้ว yes yes เฮียโดนปลายเลยเวทอีกโอ้ สวย จะไปไหนล่ะอินโวกเสร็จโจร เรียบร้อยเรียบร้อย nice ไปไปไปเรามีอันติเรามีอันติ มันถอยหมดแล้ววะ ช้าไปต่อยวะ ดูแปลกๆอีกแล้ว ดูแปลกๆแต่ก็ดีนะ <laughs> อุ้ยเบรกกิ้งบาร์ช้าไป เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่
Leave them in twain.
เฮ้ยเจโร่เขาร่วมแก๊งสายชาเขียวขอบคุณมากครับผม โอ้ยช็อตนี้เพื่อนเล่นดีเว้ย เฮ้ยทีมมันไฟเหรอวะ มีลาเวทเหรอ เฮียดีเนี่ยกดหยุดทัน เมื่อกี้โดนแชมป์เนลบิงมันคูดาว เกือบ RP วืดแล้ว
A taste of my power. I approve.
ไอ้เชี่ยมือจริงๆด้วย ไม่อย่างกากเลยโอ้ยสุกกาก ทำไมอาพีอย่างนั้นเล่า โอ้ย ปวดหัว โอ้ยเล่นดี <laughs> มาทั้งเกม โอ้ยเล่นดีๆมาทั้งเกม คอนเทนต์อะไรไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะ โอ้โห ทำไมมันไม่บิงวะเมื่อกี้ <laughs> พื้นแตก
I shall find them.
เล่นดีๆมาทั้งเกมสกอร์เสียหมดโอ้ย
I approve. Ah, yes.
RP ทางจิตใจ <laughs> RP ทางจิตใจกลับมาอีกแล้วโอ้ my god
I'll cleave them in.
ไม่ไป join fight ละจะได้ไม่ต้องกด ถ้าเราไม่ join fight เราก็ไม่ต้องกด RP
Need a taste of my power.
กด Black King Bar ช้าอีกแล้ว โอ้ย skewer วืด เฮ้ยไม่ตายสักตัวเลยวะเนี่ย โอ้สารากูตายถอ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 ย skewer วืดอะ ช่วยไม่ได้แล้วว่ะ ขอบอกลา
Fountain which matriarch will
ขอบอกลาไปด้านล่าง เฮ้ย ล็อกมาจากไหนวะเนี่ย อ๋อ ไป ได้ RP แน่รอบเนี้ยได้ RP แน่ๆอ่ะ เอ้ยเอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ้ยไม่ถึงใครเลย ลากเอาก็ได้วะเอ้ยไม่ RP แม่งแล้ว ไม่กดก็ไม่วืด
Beg my pardon and my
จะออกฉาดไหมครับนี่ไงเดี๋ยวออกคาถาฟ้าให้ดูก่อน you see scepter ดู อัชชะ จงกลับมาอัชชะโอ้โหยังเท่โอ้โห shockwave สามแฉก
By the gleam of
ดูไหมดูไหมอัชชะ โอ้โห สุดยอดอินโนเวชัน
Thunder
เป็นผู้ครอบครองพลังสามคลื่น ที่มีได้เพียงตัวเดียวเท่านั้น skill อย่างเบียว
And the side.
สามขึ้นโอ้โหเป็นไง พลังสามขึ้นโอ้โหยังเจ็บอะยังเจ็บอะ มึงยืนทำไมกันสองคนมึงยืนทำไมกันยืนทำไมกันสองคน ฮัลโหล พลังสามขึ้นโอ้โหนี่ตบรัวๆตบรัวๆแตกแตกไป ไถหนี ไถหนีไถหนีไถหนีโอ้ไม่หนีเลยตาย เอ้าสลักวิ่งไปไหนแล้ววะ <laughs> กูนึกว่าสลักอยู่บวกมันเลย เอ๊ะวิ่งรอดวะ โอ้สลักไม่มีคอนตันเว้ยตีไม่หยุดเลย โดนหยุดไม่หยุดเลย โดนซูมตายวะ <laughs> โอ้ยพลังสามคลื่นฉัน โอ้ยยังเอ็นไม่ได้สักทีเกมบ้าเลยวะเนี่ย
My hooves are.
มาอยากได้ฉาดใช่ไหมอยากได้ฉาดใช่ไหมได้เห็นช่องแชทเยอะและอากาเดมฉาดเนี่ยอะไรเลยจัดให้เดี๋ยวนี้แหละ
Who stands against me?
มาแล้วฮอนทอส อ้าว
Point taken.
กดเสียไปแล้วอ่ะ เสียไปแล้วอ่ะ เฮ้ยสโมกได้ว่ะโหยังแจม เอาแต่ไฮมันกดเล่นไปแล้ว
I shall fight.
บัดดี้เรียบร้อยเจอไข่เขาไปดิ เชคเกอร์โดนขวิด เอ้าทำไมเบนไปตายอะ อะไรมาว่าเราเบียวอะไรเนี่ย เบียวยังไงวะ โหโดนอีกแล้ว นี่แหละ <laughs> วิรอด อะไรพลังสามคลื่นมันเรียกเบียวเหรอ พลังสามคลื่นเองก็แค่พูดว่าพลังสามคลื่น เกมนี้ไม่ได้ป้อมสักทีคืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ยฮะ
I approve. Stand aside.
โอ้ยเกมนี้แม่งน่ารำคาญแล้วอะ อ้าว แตกหนึ่ง นี่แหละ โอ้ยตลกโอ้ยตายเลยอ่ะอุ้ยละเขาไอ้เจ้าเมื่อกี้แม่งลอยอย่างอ่ะ ไอ้เจ้าไฟแพ้เนี่ยพูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่นกูไฟแพ้ ตายแล้วเนี่ย โอ้ยรอดว่ะ ผมต้องเล็งสไนมากกว่านี้แล้วว่ะนะทุกคน โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ร้อนมากเลยว่ะ ไม่ร้อนงี้วะ ยุงกัดเท้าด้วยโอ้โหโคตรคันเลยตอนนี้ โอ้ ต้องออกอะไรวะเนี่ยเกมเนี้ย เฮ้ยเราลืม refresher ได้ไงวะเชี่ยเอา refresher ก่อนนี้ ลืม refresher ออกได้ไงวะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวนะมองมาอีกทีเกมจบแล้วนี่หว่า นี่ไงโมเกอร์มึงโดนขวีด เอาแล้วใครไปปลุกมันวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นเบนอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวดิยังไม่ชนะไนเปอร์ยังอยู่อย่าเพิ่งเล่น อเมริกาก่อนเอาชัวร์ก่อน โอ้ยโหเฮ้ย บินทะลุลาเวท มึงโดนขวิดไปดิ เอ้า ทำไมมันเล็งฆ่าเราก่อนวะ มันเห็นเราเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ตายอีกแล้วอ่ะ ตายอย่างนานอ่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้สไลด์แอจีโคตรเยอะจบแล้วจบแล้วจบแล้ว เฮ้ยตาหน้าเล่นนิกดีกว่าทุกคนตาหน้าเล่นนิกดีกว่าไอเกมนี้สนุกดีนะ ถึงจะกาวๆก็เหอะ โอ้มาไม่ทันว่ะ เฮ้ยเชี่ยหลบได้โอ้ถ่ายไปไกลเลย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด Subscribe ช่องlakoi dota 2และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ